ไอ้อีกข้างนึงเอ้เอ้
เอ้ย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 โอ้โหรัวเลยรัวเลย
ไอ้ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เอ้ยนี่นี่ไฮไฟรัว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 ปึ๊บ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  อ้าวไปแล้วไปแล้วได้หอมแก้มหอมแก้ม
ไปหอมแก้มลุงท็อปหน่อย
หอมเขาสิ เอ้ยข้างนี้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 ครับ
โอ้ย อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอ้ย
ปตา
ขา
พวกไดโนเสาร์เป็นแอปเปิ้ล
อะปู
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
น้องแกนหัวเราะดูสิหัวเราะ
เนี่ยถอดแล้วมันจะหลานมันจะหลานหัวเราะ
น้องแกนหัวเราะแบบโอ้โห
ตั้งแต่ตั้ง บิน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 
บินบินบิน บินบิน
แล้วทำไมทำแบบนี้ บิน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  บิน ของกันบินมา เข้าตรงนี้ของป้าต้าเข้าตรงนี้ไม่ต้าด้วย
อืม
ไฮไฟปะตาสิไฮไฟปะตาสิ ไฮไฟ
อ่า
แอแอสองมือ
อ่า อ่าอ่าอ่าสองมือสองมือสองมือ
อ่าสองมือสองมือ
อ่าอ่าโอ้โหโอ้โหรัวเลยรัวเลย
หอมแก้มปะตาสิหอมแก้มปะตา
หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหอมแก้มหน่อยหอมแก้ม
อืมหอมแก้มหอมแก้มปะตาหอมแก้มปะตา อืม
หมุนอยู่ต้นหนังช่อนหนังซ้ายนั่งสูง
ดันไหวมันหนักเข็นไหวไหม
แต่ แต่ แต่ตอน
ไหนน้องกันจะเข้าไปอยู่ตรงไหนอะ
ตอนเราเข้าไปอยู่ตรงที่ว่างอยู่
จะเข้าไปอยู่ไหม
ไหนอะเข้าไปสิคะ
อ่าไหนไหนเข้าไปดูสิ
ไป เข้าไปซ่อนซ่อน
เข้าไปซ่อนอยู่ตรงนั้น แล้วใครจะหาเจอล่ะ
ไหนซ่อนสิ ไหนไหนซ่อนสิซ่อนสิลองซ่อนสิ
พ่อตาตัดรองเท้าหาไม่เจออยู่
หาไม่เจอหรอกไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไหนไหน ไหนน้องกันอยู่ไหน
ตั้งอยู่นี่
ไหนกันอยู่ไหนคะอุ้ย หาน้องกันน้องกันหายไปไหนอ่ะ น้องกันไปไหนอ่ะ
ตั้งไปนี
ไหนอ่ะ
่
น้องกันไม่เจอหาน้องกันไม่เจอเลยอุ้ยน้องกันอยู่ไหน
มาตาตันอยู่นั่น ตันนั่งอยู่ในนั้น
ไหนไหนหากันไม่เจอไหนไหน
บินไปบินแต่จะค่อยๆบินไปหาดวงทอง
ไหนค่อยๆบินมายังไงคะค่อยๆบิน
ไหนไหนไหนบินบินมาหัน
บินไปแล้ว
แน่
บินมาแล้ว
ไหนบินมาแล้ว
นี่อันนี้ทางออกนี่ทางออก นี่คือทางไปไง
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ตันตาตันเข้าไปชน
ไหนลองซ่อนซ่อนซ่อนลองซ่อนสิลองกันซ่อนดูสิ หลบลงไปข้างล่างซ่อนข้างล่าง ซ่อนข้างล่าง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  ซ่อนข้างล่างเอ๊ะไหนน้องกันอยู่ไหนนะ
ตันอยู่นี่
ไหนกันอยู่ไหนนะ ไหนไหนซ่อนข้างล่างอยู่ไหนสิ อ้าวใครดิ
ฮ่า
อ้าว
ฮ่า
อืมอุ้ยหากันไม่เจอเลยน้องกันอยู่ไหนไหน
ลุงท็อปเปิดดูหน่อยเปิดตัวตัง
ไหน
กระเป๋าที่ยายทำหน่อย วู้ลุงท็อปแล้ว ลุงท็อปมันตันวู้แล้ว ลุงตันวู้
ไหน
โอ้ วู้
อะน้องกัน
ป้าต้าลงโพสของตันแต่ของป้าต้ายุ่ยหมดแล้ว
ยุ่ยหมดแล้ว
ยื่นหมดแล้วไหนน้องกันไหนลองไหนบินสิบินบินบิน
ไหนลองลองการบินโชว์ดูท็อปหน่อยการบินโชว์ดูท็อป
บินโชว์ดิบินโชว์สิ
ของตันน้องไม่ยุ่ยอยู่นะ
ของก็ได้ยุ่ยอย่างนั้นล่ะ
ของของของตันยังไม่ยุ่ย
ของก็ได้ยุ่ยแล้ว
ไหนอ้าวทำไมของป้าตาเป็นแบบนี้ล่ะคะ ทำไมของป้าตา
ของป้าต้าเป็นแบบยุ่ยๆอ่ะ
ของก็ได้ยุ่ยหมดแล้ว
ทำไมยุ่ยล่ะคะทำไมยุ่ยล่ะคะ
ดูดูดู
โอ้ยพังหมดแล้วค่ะพังเลยทีนี้ไม่ใช่ยุ่ยอย่างเดียว
เอา เครื่องบินบินไม่ได้แล้วค่ะ
บินไม่ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โยนสิโยนสิโยนสิ
จะโยนโดนมือของน้องท็อปพอดีพี
หนึ่งสองสาม อ๋อ
อ่ะเอ่
ป้าวเต็มเต็มโอ้
โอ้
ป้าต้าเอาของป้าต้าไปให้มามาดู
ให้ออกมาดู
ตันตันตันให้ป้าต้าตันให้น้องท็อปดูสิเพราะเครื่องบินของป้าต้าพังหมดเลยอ่ะ
ทำไม เออ เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะ
ทำไมทำไมพังอ่ะ
พังอ่ะ
ทำไมพังคะ
พังค่ะ เครื่องบินป้าต้าพังไปแล้วป้า ต้าใครทำพังเหมือนกัน
ใครทำพังคะ
ตันเนี่ย
การการทำเหรอพังพังเหรอคะ
ตะตะตันยัง
เกี่ยวกันยังไม่พังของก็ต้าพังแล้ว
นานๆได้อะไรคะลุงท็อป
มันอยู่นั้นได้ยังไงคะลุงท็อป
อยู่นั้นได้ไงคะไม่รู้สิคะน้องกันออกออกมาสิออกมาสิออกมาสิ ออกมาสิ
ตันจะให้ตันจะให้เป็ด
ให้เป็ดให้เป็ดให้เป็ด
ให้เป็ดอ่า
เป็ดเป็ดจะรับไหมอ่ะ
เป็ดลาดไปนอนหลับแล้ว
ทำไมให้เป็ดล่ะคะ
เป็ดเขานอนหลับแล้วนะ
แต่ตันก็เอาไปบนตัวของเป็ด
วางบนตัวของเป็ด
ป้าต้าป้าต้า เป็ดค่ะเป็ดเป็ดบ้านตันเป็นเป็ดตัวจริง
เป็ดตัวจริงเหรอ
เป็ดตัวจริง
เป็ดตัวจริงมันร้องยังไงคะ
เพชรเพชร
แควกแควก
มันร้องร้องไงร้องไงนะคะ
เพชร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 
แคท
อ่ะเครื่องบินตลาด เครื่องบินตลาดของตัน
แสดงว่าเป็นเป็นเป็ดฝรั่งเพราะว่าร้องแควกแควกถ้าเป็นเป็ดไทยร้องก้าบก้าบ
อ่าใช่ไหม
เป็ดเป็ดเป็ดบ้านเป็ดเป็ดบ้านเราเป็นเป็ด ตัวจริง
เป็นเป็ดอะไร เป็ดตัวจริงร้องว่าแควกแควก
เพชรเพชร เพชรเพชร
มันร้องกาบกาบไม่ใช่เหรอคะ
ทางนี้
สาวนี้
ทางนี้ทางนี้
สาวนี้มองกล้องนี่ค่ะค่ะมองกล้องค่ะเหมือนกันสาวนี้
ทางนี้ค่ะ
โอ้ยโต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 
มีเสียงประกอบ
เย้ ยิ้มได้ยิ้มเอ้ย
มีเสียงประกอบ
โอ้ โอ้
อู้โอ้อู้โอ้
โอ้
เหมือนเกี้ยว
โอ้
มีเสียงประกอบ
โอ้
เอาพี่สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ของเต็มเลยป้าคุณป้าป๋ามาแล้วป้าป๋ามาแล้วนู่น
สวัสดีค่ะ
ป้าป๋ามาแล้ว
อืม
อ่าวู
อ่าเล่นก่อนก็ได้เล่น
ป๊าป๊า
้
เล่นก่อน
ไปเอาอะไรอ่ะ
อ๋อซื้อของกินมาโทษนะอ่ะอ่ะ
อ่า อ่าให้ป๊าป๊าไป
หลบหลบหลบหน่อยนะหลบ
อ่าไม่มีรถแล้วเดินได้
น้องกัน
ตบมือหน่อยตบมือให้ลุงทับอ่า ตบมือให้
อ่า